รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักหมากรุกไทยทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเช่นเคย ในกระดานนี้แดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK นี่เราไปติดตามรับชมแต้มบุกใน EP นี้กันเลยเดี๋ยวครับว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับ คู่นี้ ไฟนี้ AI บอกว่าเตรียมตัวมาพร้อมแอด มาจัดเต็ม 100% เจอคนมาเม็ดดูเชิงซะหน่อย ดูว่าจะใช้ทรงไหนมาสู้กันคู่นี้ เลือกใช้ม้าโยงขวา เจอครับสายแข็งม้าเทียม ไต่เต้าขึ้นมาครับสำหรับเม็ดขาว ประจำตำแหน่ง จะออกเต็มทรงหรือเปล่าครับคู่นี้ โอ้โหใจร้อนครับปูเบี้ยคู่มาเลย AI ครับกินตัด ใช้โคนกินขึ้นมาอย่างนี้ทำยังไงดี AI โยกครับโอ้โหโยกเข้าใน ดูครับสเต็ปเบี้ย AI ครับน่าศึกษาครับ กินตัดเข้าไปอีก ถล่มโครงสร้างหน้าเบี้ย แล้วค่อยไล่โคน เนียนกริบเลย เอาละ เจอกระดูกซะแล้วครับสำหรับผู้เล่น PlayOK กินเข้าไป โดน AI ครับพังหน้าเบี้ย center ใครดีใครอยู่ครับ เริ่มเข้าช่วงกลางเกม เอาละเดินมาไปจับไปก่อน ไม่กลัวครับเดินโคนกระแทกใส่เลยม้า เด้งหลบมานี่ เลี้ยวเข้าใน ดูการไต่ตัวของ AI ครับน่าศึกษามาก แน่นตับแข็งโป๊กเลย ส่งกำลังใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน จังหวะนี้ครับผม เดินเรือมาซุ่มไว้ก่อนครับมีอะไรแต้มนี้ ไม่รู้ครับกินตัดออกไปก่อนเลย ไม่เก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนน้ำโคน กลางกระดาน สัตว์กันนัวเลยคู่นี้ ไม่มีห่วงเครื่องเลย โอ้โหเรือเจาะเข้ามาได้อย่างนี้ AI ว่าไง ไม่กลัวครับต่อออกไป ไม่ออกครับ ขอยื้อไว้ก่อน โดนบุกหลังบ้านซะแล้วสำหรับ AI นี่แน่เอาขุนไปไล่ซะเลย ไม่กลัวครับโอ้โหเรือเข้ามุมอย่างนี้จะอับหรือเปล่าครับเนี่ย แล้ว AI จะปล่อยไหม ไม่น่ารอดนะแบบนี้ เอาลูกครับ ใช้ม้า บังโอ้โห เรือติดเกาะซะแล้ว เนี่ยครับผมเล่นกับ AI นี่ประมาทไม่ได้ครับ ต้องแลกครับช็อตนี้ อ่ะอย่างดีครับมีม้าให้แลกเรือ มีเรือให้แลกม้า เดินโคนครับบุกเข้ามา เดินเม็ดตั้งรับโอ้โหดูหน้าบ้านครับ ทุกจุดจริงๆครับเจาะไม่เข้าเลย เหนียวจริงๆกำแพงเมืองจีน AI อ่ะเราก็เหนียวเหมือนกัน ขุนศึก นำทัพเองเลย เอาละจังหวะนี้ครับจับเรือฟาดไปทีหนึ่ง โอ้โห มาบัง กินเบี้ยครับผมเรียบร้อย อ่ะเอาไปครับเบี้ยริมจังหวะนี้เลือกบุก center เข้ามาสำหรับโคนขาวAI มีโยกครับโยกหลบนิดนึง ขว้างเม็ดเข้ามาจังหวะนี้ อ่ะเอาไปแลกกัน กิน โอ้โหมาผมเด้งมาเนี่ยดูว่าจะทำอะไร นี่ขุนศึกปะทะกันเอาสิAI ผมหมุนม้ามาฟาดทีหนึ่ง โดนค่อมกินเบี้ย ดูแล้วไอไม่น่าจะเลี้ยงเบี้ยครับผมช็อตนี้ ดูครับ ลุก โดนไล่ต้อน ติดติดโอ้โห ตาเดียวในกระดานเลยครับ เอาให้จน บีบไปอีกโอ้โหดูแต้มนี้ มอบตัวเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับขอยอมแพ้ AI ไปนะช็อตนี้ครับหมดทางเดินครับผมโอ้โห มีแต่เสียกับเสียครับแต้มนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกันครับทุกท่าน ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ครับและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม AI ทุกท่านครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนมาแท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน